วิธีการใช้อะมิโนบราวน์ ขั้นตอนที่ 1 สูบน้ำเข้านาให้ท่วมตอซัง ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 ไถพลิกหน้าดินหรือย่ำเทือก ขั้นตอนที่ 3 ใส่อะมิโนบราวน์เฉลี่ยไร่ละ 100 ซีซี อะมิโนบราวน์ 1 ขวด บรรจุ 1,000 ซีซี ใช้ได้ถึง 10 ไร่ การใช้นำอะมิโนบราวน์ 100 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่ว 1 ไร่ หรือหยดลงแปลงพร้อมกับการไถพลิกย่ำเทือกก็ได้ ขั้นตอนที่ 4 หมักทิ้งไว้ 7-10 วัน ก็จะเห็นการเปื่อยยุ่ยของฟางและตอซัง เมล็ดข้าวที่ตกหล่นตกค้างก็จะลอยขึ้นมาเปื่อยยุ่ยเป็นน้ำนม ขั้นตอนที่ 5 ตีเทือกหรือตีนา เตรียมแปลงพร้อมหว่านข้าวหรือดำกล้า
ฟางย่อยไปหมดแล้ว
ก็ ย่อยสลายตอฟางได้ดีกับที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับ
เปื่อยยุ่ยหมดเลย
ฟางนิ่ม ดินดีครับ
ฟางไม่ได้เผา ปีนี้ดี ไม่มีใครไม่บ่นไม่บ่น
ดินดีขึ้นมากเลยครับ แล้วก็วัชพืชลดลงครับ
ก็หญ้าก็บางลงแล้วก็ข้าวดีดก็บางไปให้ไปเลย
เกษตรกรตัดสินใจใช้อะมิโนบราวน์ประหยัดค่าย่ำเทือก ไม่ต้องย่ำหลายรอบ ดินร่วนซุยดี ตีนาง่าย ประหยัดยาคุมเลน วัชพืชลดลง ประหยัดปุ๋ย เพราะมีปุ๋ยธรรมชาติเพิ่มขึ้น